ถวหนึงไว้นะสิไปลบนะ
บ่
บอกให้เจ้าไปหาดินมาถมเฮียนไว้
จับให้กันแป๊บหน่อยจะสบาย จะมาเพิ่ม
เนี่ย มารีบมาพ่อเดี๋ยวเพิ่นจะหนีแล้ว
ทีนี้ไปหาลีแล้วเด้อ
สีนี้ไปรีแล้ว
เกือบบ่ทันเนาะนี่
ไวละจ้อยย้อนนี่ละ
บอกไปเนี่ยงันเอาดินมาถมหน้าบ้านไว้อยู่นี่แค่กองดินไว้นี่อยู่
เออ
บอกว่าเกตว่าเกตเขาไปโลดไปนั่นดอก
เออ
ฮะเสียงหายโอ้ย เอา
โอ้ยหนาว
เปิดเสียงก่อนเปิดเสียง
ก่อนลืมเปิดเสียง FC ว่าเสียงหาย
ปิดไว้แล้ว
แม่กาย FC อันฝากมาให้อีกแล้ว
สิหนีไปไส
หนีไม่ได้เด้
พี่น้องเพิ่นคิดว่า
เด้อ
จะหนีไปใส่แม่ลูกตามไม่ทัน
มาทีนี้ไปหาหมองลบไผ่
โอ้
แต่สิได้เงินแล้ว
เออ
แม่นแต่สิได้เงินละ
ไปหาหมองลบจักหน่อยก่อน
รถพี่น้อง FC นี่บ่ได้
พี่น้อง พี่น้องว่าบ่เห็นแม่กายวันนี้
เออไปรบอยู่หมองใดดอก บอกพญาแย่งซื้อดินมาถมหมองหนีไว้อยู่หน้าบ้านไว้ว่า FC ว่าให้ มาตายอยู่นี่ ถมไว้เนี่ย
กันว่ายังซี่หัน
อันนี้สาม
เดี๋ยวให้ผมขอทำความเข้าใจจักหน่อยนะ
เดี๋ยว
รอคันบ่มี แอดมินนี่
แม่ไก่ก็บ่มี
แต่บ่มีแม่ไก่มื้อนี้เด้อ
บ่ว่าเที่ย
เราเรียนซื้อดอกแม่กาย
เพราะว่า
เดี๋ยวนี้
เห็น เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสิมีคนแปลกๆนานมาเวียนอยู่เลาะหน้าบ้านนี่
โอ้ก็เลยย่านบ่พ่อ
ก็เลยย่าน
ว่าแอดมินพากันแล่นน้ำหากันแต่หมู่บ้าน
โอ้ย
บ่แม่นแอดมินแล่นหาบ่
รถเด้อรถเด้อลูกรถเด้อ
บ่ครับมอมีรถมอไซค์มาถามหาแม่ไก่ครับ
ว่า
ครับ
เอาจังซี่แอดมินสิมาเฝ้าไว้เบิดมือเบิดคืนซะว่านี่
มาเป็นทหาร
สิมาเป็นทหารให้
ตั้งมาไว้จน
มีบ่าวแต่อยู่ผู้เดียวกับพ่อแล้ว
ผู้เดียวเนี่ย
อุ่นใจแล้วเลย
แม่ไก่
ผู้เดียวก็คุ้ม
แต่ผู้เดียวก็คุ้มแล้วอยู่เนี่ย
โอ้ผู้เดียวเลยก็คุ้มบ่
เปิดออกมาว่าพ่อไปพ่อสองคนนี่ละก่อน
ไปแม่ไปแม่เราสิหนีแล้ว
สุกหลังแซงสิเลย
เดี๋ยวแม่เพิ่นจะหนีแล้ว
เปิดประตูปุ๊บเจอบ่าวใต้
ไปก่อนไปก่อน
เปิดประตูมานี่จะไปคิดว่าสิพ่อคนอื่นก่อนแล้วมีตาบ่าวใส่แล้ว
บ่ต้องไปไสเลยบ่
สุกก่อนเลยสุกเข้าไป
เหลือแต่เราบ่เอาเต็นมากลางนอนนะ
ที่ไว้เถอะ
มา
มามา
ไปก่อนไปก่อน
หาทีมงานกันพี่น้อง
สวัสดีค่ะแม่กาย
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเบลนี่
โอ้ยโอ้ย
คือยับเขาขาของไปมา
เอาออก
บ้านเดี๋ยวโทรมาแม่ก็อยู่วัดพูนไก่มันสิงอกขึ้นมาหอดคำพอดี
แม่กายแล้วตื่นหัวกันเนาะ
ก็เลยบอกว่า เพิ่นพามาทำพวกก็เลยมาเพิ่น
กันนอกมาหาแล้ว
นั่งหมากันกุ๊กที่หมู่บ้านนี่อยากหัวขึ้นหยังนี่
ถ้าเจ้ามาถามเฮียนหลังนั้นเขาจะว่าแม่แม่ไก่บ่นี่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
สายญาถมเลย
เพิ่นนอน
แม่แม่กายบ่ได้นั่งอยู่นี่บ่ว่าสัญญาเราว่าบ่แม่นว่าซั่น
เออ
ก็เลยย่านบ่แม่
ญาที่เรามานั่งอยู่นี่ว่าหันแม่ญาอ้วน
ก็ว่า ก็ว่ามันถึงกับย่านดอกแต่ว่าจักเขาเจ้ามาดีมาซัวก็บ่รู้จัก
โอ้
เราสิมาดีคือมาไล่นะ
เออ
ต้องติดกล้องคือจังอยู่วัด
ติดกล้องวงจรปิด
มาดีมาไล่มาดีมาไล่
เอาเขาไปก็เลยเฮียน
บ่แม่นอันนั้นน่ะติดอันไอ้เฝ้ารถซื่อๆดอกสิได้ติดไม้อยู่
ติดไว้ตั้งหน้าตั้งตัวนึง
เออสิได้ติดไฟทั้งไหนสองตัวอยู่
แม่นเดียวค่ะ
เออซ้ายขวา
อันคือว่าอันฝันบ่จ้าแม่
ฝันแต่เราฝันยังไงเราบ่มีตัวเลขดอกเราฝัน
อืม
แต่ว่าจะให้เป็นนั่นไปตีพากันตีเอาผู้ตีเรียกเก่งก็คือว่าตีเอา
เออ
เพราะว่าแม่กายตีเรียกบ่เป็น
บ่
เออคือให้ตีเอาเอง
อืมให้ตีเอาเองฝันตอนใดล่ะแม่
คือนี่ล่ะ
โอ้ที่แม่ว่าสิจุดธูปบอกพ่อมาเข้าฝันน่ะบ่จ้า
แม่นถ้าสิจุดถูกไปแล้วแล้วเราเลยมานั่งคืนนี้ก่อนก็เลยบ่จุดจำดอกเขาจะว่ากันจุดถูกไปก็คือว่าปิกปิกอันนั้นปลุกเรามาเนาะเพิ่นว่ากัน
โอ้ปลุกคนมาค่ะจุดธูป
แล้วสิมาแล้วก็มาโลดมันเนาะ
อืมอืม
ที่จำเนี่ยข่อยฮู้แล้วฮู้แล้วล่ะคำว่าเสียเนี่ยล่ะ
อ่ะขอเสียงจักหน่อยเด้อจ้าวันนี้มาหลายอยู่
เสียงดังๆหน่อย
เออ
ครับ
แอดมินบ่ถือเลขบ่มีเงินซื้อไม่แม่พ่อ
ครับ
FC เพิ่นให้กุ๊บถีบว่า ไม่ชัดค่ะว่าซั่นเอาบ่ชัด
แม่ ไก่เราตื่นแตะดึกๆพุ่นล่ะเรามาเว้าให้พ่อโสฟัง
จ้า
ว่าอันว่าพี่ชายผมนี่ล่ะเพิ่นอยู่อำเภอบ้านดุงเพิ่นอยู่บ้านอมกอกพุ่นล่ะฝันว่าเพิ่นเสียชีวิตบัดนี้เพิ่นก็เลยแก่นั่นเพิ่นก็เลยนั่นรถก็เลยแก่มาบ้านเกิดเราคือบ้านนี่ล่ะ บ้านพ่อบ้านแม่เรานี่ล่ะ
จ้า
แกมาบ้านหลังนี่ล่ะมาแล้วก็เลยเราก็เลยว่าอันโอ้อันเพิ่นแจ้อันอ้ายเจ้ามาแล้วอ้ายเจ้าเสียชีวิตเพิ่นแจ้มาเนี่ย มาหลายหลายเอาของของเราเนี่ยเอามาเบิดทุกอย่างทุกแนว เอามาไว้อันหลังนี้บัดนี้ก็ กับมาเทิงกล้วยเทิงหยังเอามาหลายหลายบัดนี้ผู้นั้นก็เอาไปแน่ผู้นี้ก็เอาไปแน่เราว่า บัดนี้ว่าเราเลยว่าจงไว้ให้กินแน่เป็นหยังคือบ่จงไว้ให้กินแน่บัดนี้เขาเลยจงไว้ให้เราเที่ยหนึง บัดนี้เที่ยหนึงขนาดเที่ยหนึงเขาเราเที่ยหนึงเนาะเราเขาจงไว้ให้เราสองหวี บัดนี้ เปิดพ่อมาเปิดอันนี้แม่เปิด
มาเปิดศพเบิ่ง
มาเปิดโล่งนะเปิดคำว่าโล่งเนาะ โล่งเปิดโล่งขึ้นผัดบ่แม่นนั่นผัดบ่แม่นพี่ชาย ผัดแม่นเป็นพ่อใหญ่เป็นพ่อใหญ่ผู้เพิ่นมาบอกแหละพ่อใหญ่แสงคือเล่า ล่ะเปิดออกผัดแม่นเป็นศพแม่นนั่นพ่อใหญ่แสงเป็น
ผู้เพิ่นเสีย
ผู้ตายเป็นร่างพ่อใหญ่แสง เป็นร่างพ่อใหญ่แสง บัดนี้เพิ่นนั่นแก มาบ่ของเรามาเบิดทุกอย่างเอามาลงบ้านหลังนี้เบิด
เพิ่งเป็นหมอเป็นหยังแจมาให้เราเบิ
เอามาเบิดทุกอย่างทุกแนว
ด แจมาให้เรามากองไว้โจโกกองไว้หน้า
ของบ้านนี่ล่ะ
ทางว่าหล่นไปเบิด
บ้านของพ่อโสนี่ล่ะ
เป็นหยัง
แม่ฝันมือไหนครับ
ฝันเมื่อคืนนี้ครับ
พ่อใหญ่แสงเป็นไผจ้ะ
พ่อใหญ่แสงก็คือเป็นผู้ตายคือแฟนเก่าผู้คนมาบอกประจำนั่นล่ะ
โอ้แฟนเก่าแม่กาย
แม่นครับ
จ้ะ
นี่ละ คันให้แม่ยายไก่บรรยายมันสิ กลับไปกลับมา แล้วสิลงหน้าลงหลัง
ค่ะ
คือจังเล่า ให้ไปแล้วทุกเที่ยนละผมก็ อธิบายนำแล้วก็ ผมก็ตีเป็นอันไอ้หวยเป็นนั่นไปตะพืชตะพืชผมก็ตีเดาไปทื่อๆดอกแต่ว่าแหงมันแหงมา นั่นล่ะมันแหงมา
พ่อโสเป็นผู้จับซอย
แม่พ่อโสเป็นผู้ตีให้ แต่ว่านี่ก็คือเลี้ยง ความฝันนี่แหละมางวดนี้เพิ่นบ่ให้เป็นตัวเลขแต่ว่าแห่งเพิ่นให้ เป็นแนวทางคือว่าแล้วแต่ผู้ใดสิตีเอาว่างที่แม่กายว่าน่ะ นั่นล่ะ แต่ขันเพิ่นมาบอกจังๆบอกตรงๆ พ่อโสก็สิบอกเป็นโต อันนี้ผมบ่ได้บอกมาบอกเป็นโต
เราบ่ได้มาเขียนให้คือเก่า
เราบ่ได้มาเขียนให้คือเก่า
เราขนของมาให้
เราขนของมาคันอยากฮู้บ้านเลขที่ก็สิบอกแต่ว่าแห่ง คันบ่อยากฮู้ก็ให้เพิ่นรอติดตามเพิ่นก็ได้ จะได้บอก
บ้านเลขที่เท่าใดล่ะพ่อ
ฮะ เออ
นี่มาละ
ขอความได้ละ
นั่นละ
เออ ทะเบียนบ้านอีหยังล่ะพ่อ
โอ้ทะเบียนบ้านบ่
จ้า
ทะเบียนบ้านนั่นบ้านเลขที่เนี่ย52
52
บ้านเลขที่52
เอา52ตัวเดียวคนล้น
แม่นครับ บ้านเลขที่52บ้านเลขที่
อันนี้ผู้ใดฝันจ้ะ
อันนี้คือแม่ไก่เป็นคนฝัน
อีแม่เป็นคนฝันบ่จ้าแม่กาย
เนี่ย
ฝันเมื่อใดจ้า
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ บัดนี้
ฝันว่าเราฝันว่า เพิ่นแก่ศพมา มาฮอดบ้านแล้วก็บ่แม่นก็แม่นผู้ใหญ่แสง มาเปิดเบิ่งก็แม่นของพ่อใหญ่แสงร่างพ่อใหญ่แสงมันแม่นร่างอ้ายพ่อใหญ่โส
พ่อเยโสนี่เราว่าพ่อเยโสให้ว่าซั่น
พ่อใหญ่โสนี่ให้น้ำอ้ายว่าโอ้ยเป็นจังได๋ก็มาอันเป็นหยังมาเป็นอันนี้อีกเนาะเจ้าว่าซั่นว่าคือบ่แล้วบ่เป็นจักเที่ยแท้ว่าซั่นให้ขนของมาให้ใส่ไว้นี่เต็มเฮียนกล้วยเลยสองคันรถเต็มหน้าบ้านจักว่าเป็นกล้วยจักว่าเป็นหม้อของครัวของเฮ็ดกินของเรานั่นล่ะขนมาเต็มรถมากองไว้หน้าบ้านได้บอกว่าขนมายังกระดอกกระเดียแท้มันดำมาซั่นว่าในความฝันก็สิเอามาขัดตัวว่าซั่นแล้วว่าขัดหาหมองมันยังกระดอกกระเดียแต่ขัดหมอสั่นก็เลยหายเล่าเปิดออกมันน่ะบ่แม่นมันได้แม่นอ้ายพ่อใหญ่นี่มันก็เป็นผู้พ่อใหญ่ผู้ไปแล้วนั่นล่ะ
พอแสงผู้ที่มาให้
แม่น
ถูกมาทุกวันน่ะเนาะแม่เนาะ
ผู้ที่ว่าตายนั่นก็เพิ่นผู้ที่ว่านั่นเราก็เสียชีวิต
แม่น
วัง2-3ปีนี่ล่ะ
2-3ปีแล้วล่ะ
2-3ปี
สองนี่แหละนี่
ตั้ง
เมื่อวันที่8เมษาที่ครบกำหนดเล่า
อืม
ที่เราไปนั่นล่ะเราเนี่ยมาเอากล้วยมาขนกล้วยมาให้
แต่ว่ามาบ้านเก่า
จังไหน
แม่น
บ้านเลขที่เท่าใดก็แม่
บ้านเลขที่พญายโสเท่าไหร่51
52
52
ของอยู่ร้อยเอ็ดนั่น51
อืม <laughs> อยู่ร้อยเอ็ด51
แม่น
อยู่นี่52
51 52
51 52ง่ายๆตัวนี้เนาะ
ครับ
ในความฝันของแม่ตีเป็นตัวใดแม่
บางคนก้มฝันว่าตีใจก็จะพูดคิดว่านี่
ก็คือว่าบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เล่านี่ล่ะบ้านเลขที่พญายเนี่ยกับก้นหมอเท่านั้นล่ะมันมาตรงกันกับก้นหมออยู่ในความฝันนี่แต่ว่าว่าอยากเปิดเผยดอก
อืม
ก้นหมออยู่ใส่ละแม่
หมอว่าไม่เขารักเอาไป
หมอมันก็ลอกแกงแล้วว่า
ว่าไม่เขารักหมอไม่ใช่ไกลเราเนาะ
เฮ้ยหมอนี่น้ำไป
หมอยังอยู่อยู่
หมอหมอเนี่ย
หมอ
คิดว่าผู้ว่าคิดว่าแต่หมอเมีย
อ้าว
เป็นห้าอยู่ดอก
ได้หมอวันเนี่ยแม่
นี่ละหมอ
นี่
อันนั้นบ้านเลขที่บ่หาหนึ่งนั่นครับ
หาเรื่องอะไรบ้านเลขที่อยู่ร้อยเอ็ด
บ้านเลขที่หลังนี้52
นี่52
หลังอยู่นี่52
แต่ว่าคิดเบื้องแล้วนั่นที่ตีหมอนี่เป็นศูนย์เนาะ
ครับ
ก็ที่ตีใส่029 920สามตัวนี่นี่
ตัวใดก็แม่สามตัว
สามตัวก็ที่ตีใส่0 29
029นั่น
ตรงกับเลขหมอ
บ้านเลขที่อยู่101 51
ตีมา
แต่ว่าบ้านเลขที่อยู่นี่52
แม่น
อ๋อเพิ่นฝันว่าพี่ชายผู้
อันหมอไปเพิ่นบ้างนะ
ขนศพมาไว้บ้านเลขที่
อยากตีนี่หมอเนี่ย
ว่าหมอก็ตีแห้งมันจะบวบขึ้นแล้วนะ
บ่ทันเลยหมออะไรไม่ใช่
ก็เบิ่งแตะขางหมอนี่มันโซ่อะไรจะว่าขางหมอบุ้มเนาะ
แม่กายตีมอเป็นนี้ยังก็จ้า
ตีหมอเป็นอันนั้นเป็นศูนย์แม่นแต่ว่าเรามาให้มันขึ้นเราก็คิดว่าเรามาย้ำเรียกหมอนี่ล่ะให้
แล้วมาบอกเกี่ยวกับหมออีกแม่นบ่
แม่นเรามาบอกเกี่ยวกับหมอ
แล้วมาจังใดก่อนแม่
เราก็เสียหมอมาคัดให้คือเขาหั่นล่ะ
มา
ย่าย
แล้วคนจะหมอมาแม่
เรามาเราก็หมอมานำ
คนหมอดำๆแล้วมานำสิมานั่งคัดอยู่คือเก่าแต่ว่าบ่ทันได้นั่งคัดดอกแม่กายถูเมียก่อนเลยเสียงพ่อใหญ่นี่ให้ขึ้นก่อนก็เลยเอิ้นเล่า
เอาเป็นยังล่ะพ่อโส
เล่าว่าอ้ายเล่าเสียชีวิตเราก็เลยให้น้ำก้นอ้ายเล่าแบบมาเปิดเบิ่งมันเป็นพี่ชายเล่าให้แบบนี้เป็นประตูแสง
อืม
แบบนี้
เป็นแฟนเก่า
แม่น
ผัวผีว่าซั่นดอก
นั่นล่ะ
หันมาทางนี้นะ
เมื่อวานนี่ไปอีหยังก็มานำหากับพ่อ
มือว่าได้ไปทำบุญ
พาไปอัน
ไปทำบุญวัด
พาไปวัด
วัดป่าเจริญธรรมกับวัดกุดอันไอ้
ไปกับวัดสิริ
เนี่ยว่าวัดอันวัดไอ้เนี่ยก็
วัดสิริพร
วัดอันน้องไอ้เนี่ยก็น้องตาลไหม
อ๋อ
เออดงน้องตาล
พ่อนำหากันบ่พ่อ
ไปว่าเนี่ยหากันว่า
เดียว เอาคนตีเป็นเอาคนแม่ตีเนี่ยตีว่า029
อืม
แม่นเพราะว่าเราสิเรามาย้ำให้เราละ029เรามาย้ำให้หมอเรา
ฟังว่าเราไม่อยาก
เอาบัดนี้
นี่เรามาย้ำหมอเรา
แม่ไปวัดมานะแม่คือบอกลูกเมื่อวานนี่615มาแต่จังใดจ้ะ
เรียก
หาแม่นางสิริพรเพิ่นนั่นเพิ่นให้ไปจับอันลูกปิงปองอยู่อันนั้นไอ้ของไอ้ไข่เพิ่นจุดธูปแล้วเพิ่นก็เลยให้แม่ยายไก่ขอให้ก็ได้เลขอันเลขตัวเลขก็6เลขตัว2กับ1เลขตัวนี่กันเลข5มันก็เลย615นี่ล่ะ
เป็น615
แม่นางแล้วว่าเอาคือจังอันคือจังคือกันคือจังคือเลขตัวแม่นางมักแท้เพิ่นว่าจังซี่
แต่ว่ามันเป็นความฝันของแม่กายจะเรียกไปขอพรอยู่วัดสิริพรเนาะกับไอ้ไข่
แม่นางเพิ่นว่าแม่นางเพิ่นว่าจังซี่แม่นางเพิ่นว่าอันเพิ่นนั่นมีแนวกระซิบหูเพิ่นว่าอัน
มีคนสิมาหา
สิมีคนสิมาหาอยู่อันอยู่หม่องวัดนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นเลยไปถาก่อนแล้วเพิ่นวาจังซี่ไปเห็นแต่เพิ่นกวดนั่นอยู่พ่อเพิ่นเห็นน่ะแม่นางพ่อเพิ่นเห็นแม่กายไปเพิ่นก็นั่น แล่นกอดแม่กายเมื่อวานนี่
คนหลาย
เอาคนจำได้เลยบ่ค่ะไปแล้วคนจำได้เลยบ่
เพิ่นจำได้เพิ่นถือกน้ำแหม
ๆเพิ่นถือเลขนำ
เพิ่นถือก
แม่กายถูกบ่นี่จ้าแม่กายเบิ่งให้แน่ค่ะ
เพิ่นถูก
เอามาสิวงกลมให้เด้อ
โอ้เอาปากกามาวงกลม
เพิ่นถูกเลขดอกเพิ่นถูกน้ำ
ตาแดงมากวงกลมให้เด้อ
สัญญาณบ่มี
เพิ่นพิมพ์ถือบ่แม่
ถืออยู่ถืออยู่
เพิ่นถูก
วงกลมให้เด้อดีเด้อ
วงกลมให้แล้ว
กลมให้เลย
สองโตก็ได้เขียนโต
เออบ่เขียนก็บ่เป็นหยังเพราะว่าให้เพิ่นไปตีเอา
ตัวใดแม่
ให้เพิ่นตีให้เพิ่น
ตัวใดแม่ค่ะตัวใด
ให้29นั่นล่ะ
29
ขาดอยู่29
โต
ขาดอยู่29
ขา29
แม่29นั่นเลขหมอแม่คนหมอ
ให้เพิ่น
อ้าว
เขียนเพิ่ม29
นั่นล่ะ
ลงพิมพ์พิมพ์ด่วน
พิมพ์ด่วน
มันใจตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวใดแม่
นี่ล่ะ029นี่ล่ะเพราะเราคือเราก็มายามให้เราฟังบางอีกก่อนถ้าเกิดว่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่าเรียกร้องมันมาตรงกันก็คือว่าโอเคแล้วคือหมวดมันหันเนาะ
ค่ะ
รอเบิ่งเรียกร้องกันเขามาตรงกันน่ะก็คือว่าเฮาโอเคกันไปเลย เพราะว่าเรียกร้องเขามาเขาก็บ่รู้จักงวด
ค่ะ
เขาสู้งวด
นี่ก็โซหนาว
เราก็เสียจนยาวมันบ่อยากจะใส่นี่ล่ะค่ะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
จ้ามันใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเด้อพี่น้อง ผู้ใดจับได้ก็หาจับเอาผู้ใดเฝ้าไปหาจับลอตเตอรี่ไว้
หมุนมาตั้งพี่น้ำ
ผู้ใดสาวบ่ทันเด้อ
ผู้ใดทราบประท่านติแม่
แม่นได้ยินข่าวมันหล่นแล้วเด้ขนาดหมอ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 ที่ก็ยังหล่นอยู่เด้อ
ตัวใดก็แม่หันหน้ามาเฝ้า
ตัวใดผู้ใด
029 029
ขนาดตีก้นหมอก็ยัง
แม่ขนาดที่คนหมอเด้อยังมาเข้ากับเรียกกันปันเห็นพ่อใหญ่อีกคืนนี่ล่ะ
เออที่แรกว่าแม่นตัวเน้น
แม่น
แม่น
อันนี้ชัดเจนแล้วเนาะแม่เนาะชัวร์แล้ว
แม่น ชัดเจนออกมาแล้วเนี่ยว่าสิบ่เว้าง่ายดอกอดบ่ได้แล้วล่ะปล่อยไปซะให้มันแล้วโลด
ค่ะ
ผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อเอาผู้ใดหาซื้อบ่ได้ก็จักสิว่าจังไดงวดนี้น่ะก็ได้ได้ฟ้อนมาล่ำเล่าล่ำให้ฟ้อนพร้อมว่า
จังได๋ล่ะแม่
ม่วนนำกันกรุ๊ปนี่
เพลงหยังเพลงหยังโบรักสีดำ
ซึ่งโบรักสีดำของเราล่ะอันนั้นซึ่งมีได้แม่ครัวอยู่นำกันอยู่หั่นออกมาเบิดทุกคน
มาเต้นน้ำกันมาฟ้อนน้ำกัน
ออกมาฟ้อน
แม่ร้องฟ้อนให้เบิ่งแหน่จัก
เออฟ้อนยังไงแม่
โอ้ยอยากฟ้อนแต่ก็ไม่กวาง
ฟ้อนในดอกนี่นะครับฟ้อนในดอก
หม้อนะแม่
บ่บ่
เดี๋ยวเคาะให้
ตีหมอฟ้อนก็ได้ตัวแม่
แล้วหัวหมอ
เออแล้วหมอหมอ
ย้ำตัวเลข3ตัวตัวใดก็จ้าแม่
029
ป้าไปหาหยิบจับกัน
ค่ะหาหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง
มั่นใจ
ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ
ที่พ่อเราบอกว่าจังไดก็
เราบอกนี่ล่ะเรานั่งคัดหมอเลยล่ะ
คันบ่รวยอีหยัง
กันบ่รวยบ่หนี
บ่รวยบ่หนี
บ่หนีคันบ่หนีดอกก็เราสิหนีเราบ่มาขออยู่นำอีกดอกเรามาขออยู่นี่เนาะมันคืนนี่เนาะ
จ้า
ครับ
ขนของลงนี่กองโจโก้ยังว่าเป็นกล้วยยังว่าเป็นหมอเป็นขันของเราล่ะเราขนมาไว้
เรามาขออยู่น้ำ
แม่นเรามาขออยู่นำพระเยซู
จ้า แสดงว่าเราสิอยู่น้ำโดน
จ้าแม่นเราก็สิอยู่นำโดนอยู่ดอกเราบ่ให้ได้ไปดอก เราจะให้เฮารวยซะเกินพุ่นล่ะเราจังสิไป
ฮอดมือได้ก็แม่
ฮอดเว้ยเอาพุ่นฮอดมันให้กำหนดกับเราบ่ได้ดอก
บอกครับ
เราจะให้ฮอดสงกรานต์พุ่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่รวยไม่หนี
เออบ่รวยบ่ไป
ตัวใดก็แม่ตัวสิให้รวย
029จับไปรถเด้อพี่น้องผู้ใดจับได้ก็จับไปลอตเตอรี่แล้วปีนี้แม่ไก่ก็สิไปหาคือกันว่าสิได้พ่อใบบ่บุไปบ้านได้เขาว่ากวดแผงเหมือนหรอ
ไตลุ่มได้แม่มันเป็นตาอันบ่
โอ้จะสิอันบ่อันไปมันบ่ได้จักใบ
ไตลุ่มไตล่างเลยคือสิอันเนาะ
บ่ได้จักใบไปมาแล้วเที่ยนึงแล้วเด้
ได้ลองหาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ย้ำตัวว่าไม่รวยไม่หนีตัวใด
ฮะ
ไม่รวยไม่หนีตัวใดก็ว่า
บ่รวยบ่ดีก็029เด้อพี่น้องซื้อเอาเด้อ029
029
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
สาธุสาธุนะครับ
ขอลากันหอกวันนี้จะไปอยู่ไสเนาะบ้าน
ขออีกแม่
อยู่เฮียนผู้คนหลังใหญ่ๆอยู่กลางทุ่งคนละเด้อ
ขออีกแม่คุณแม่ว่าบางหันคือว่าดีแท้
ไม่รวยไม่หนีนะ
ไม่รวยไม่หนี
เออไม่รวยไม่หนี029จะไปอยู่นอกทุ่งคนละเด้อมองที่นี่หลังใหญ่ๆหมดเลยไปขออาศัยอยู่ทางคุณละ
จ้า ไม่รวยไม่หนี
จ้าบ่รวยบ่หนี029จับเอาพี่น้อง
จักเปอร์เซ็นต์แม่จักเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าคือวังหันละ
ค่ะ